เฮ้ย ช้างคนละฝูงนี่ ไอเสือ ช้างคนละฝูง
โขลงพี่ส้มฉุน โขลงนี้มีจุดเด่นไม่เหมือนใคร เพราะว่าผู้นำโขลงอย่างพี่ส้มฉุนนะมีกลิ่นที่รันจวนใจยิ่งกว่าอะไรดี กลิ่นของพี่นำหน้าตัวเองมาตลอด สาวๆได้กลิ่นเป็นต้องเหลียวหลังกันหมด เรียกได้ว่าดึงดูดใจยิ่งกว่าโปรโมชั่นลดราคาอีกนะครับ บางตัวถึงกับหลงกลิ่นพี่ส้มฉุนก่อนเห็นตัวซะอีก แต่ไม่น่าเชื่อครับ ได้ข่าวว่าเขามีรักเดียว ซึ่งก็ไม่รู้ว่าจริงไหม สาวตัวนั้นรูปร่างหน้าตาสวยงามเหมือนนางเอกสาวอินเดีย เจอกันกี่ครั้งก็เธอตัวนี้ ผู้หญิงของข้าใครอย่าแตะว่างั้นเถอะครับ
อืม เฮ้ย เนี่ยๆตัวเล็กตัวเล็กตัวเล็ก
พี่ส้มฉุนเป็นช้างไม่เจ้าชู้ เป็นสุภาพบุรุษตลอดเวลา พฤติกรรมที่เด่นชัดของพี่ส้มฉุนก็คือ เขาจะตกมันตลอดทุกครั้งที่เจอ เหนื่อยหน่อยนะสาวน้อย เป็นเรื่องราวที่เกิดจากการดูแลและก็สังเกตนะครับ ที่พี่เจ้าหน้าที่ไม่ได้เจอส้มฉุนตลอดเวลา และไม่ได้คุ้นเคยกับส้มฉุนมากนัก ส้มฉุนเป็นช้างดุครับ ต้องเว้นระยะห่างมากพอสมควร สำหรับชื่อนั้นผมเคยแจ้งทุกคนไปแล้วนะครับว่า เพราะว่ากลิ่นตัวของพี่ส้มฉุนเขาแรง จนพี่ๆตั้งชื่อให้ว่าเจ้าฉุน แต่ว่าพี่จันเขาสงสารช้างครับ เพื่อลดความเหม็นลงหน่อยนึง ขอเปลี่ยนเป็นส้มฉุน มันดูซอฟต์ลงและก็น่ารักมากขึ้นครับ
ตัวเล็ก
ขอบคุณทุกๆการดูแล เพราะป่าคือบ้านของสัตว์ป่าที่เราทุกคนช่วยกันดูแลครับ
ป่าไม้คือบ้านของพวกเขา ที่เกิดและเติบโตพร้อมฝันเรื่องราวอย่าทำลายขอให้เรารักษาป่าไว้ ให้เป็นบ้านอันยั่งยืนตลอดไป ชีวิตของสัตว์ในป่าเขียวตอนนี้ไร้ป่าเหลือเพียงความเงียบงัน อย่าให้พวกเขาต้องไร้ที่อยู่ ที่เคยเป็นบ้านให้ชีวิตที่สุขสม ป่าไม้คือเป็นบ้านที่เคยมีชีวิต ตอนนี้พบแต่ความเสียหายและพายุที่บั่นทอน ช้างจมอยู่ในความเศร้าและความเหงาหวังให้ป่ากลับคืนสู่ความงดงามดังเดิม ป่าไม้คือเป็นบ้านของพวกเขาที่เกิดและเติบโตพร้อมฝันเรื่องราวอย่าทำลาย ขอให้เรารักษาป่าไว้ให้เป็นบ้านอันยั่งยืนตลอดไป มาร่วมกันลงมือทำจริงปลูกป่าใหม่ให้ทุกสิ่งเจริญเติบโต ให้แข็งแรงและยั่งยืนตลอดไปบ้านของเราและบ้านของเขาจะอยู่ร่วมกัน